อืม ลองใช้พัฟรองพื้น anessa ครั้งแรก ไม่เคยเห็นพัฟรองพื้นของนางนะ น่าจะเป็นตัวใหม่ที่แบบออกที่ญี่ปุ่น คือเป็นพัฟรองพื้นที่กันแดดด้วยมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สามบวก ขึ้นมาก็จะเป็นพัฟแบบนี้นะคะ เป็นพัฟที่ทางเขาให้มาจ้า คือยังไม่ได้ใช้เลยจ้า เปิดขึ้นมาคือจะเป็นรองพื้นแบบนี้เลยจ้า คือพัฟของเขามีสองสีนะคะ อันนี้เราเลือกสีที่เข้มเพราะว่าแยมเป็นผิวขาวเหลืองเนอะ แล้วมันจะมีสีที่อ่อนกว่านี้นะคะ เบอร์ที่แบบเป็นสี ivory เงี้ย สีขาว แล้วก็อันนี้ก็จะออกแบบสีขาวเหลือง เนื้อเขาแบบเนียนมากทุกคนเนี่ย ให้ดูเนื้อนะคะ โอ้ my god เดี๋ยวเราจะมาลองใช้กันเลย อืม เนียนอยู่เด้อ ลองทาครึ่งหน้ากัน